สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้มาอยู่กับผมช่องทรงทรัพย์รถขุดเล็กนครพนมนะครับ วันนี้มารับจ็อบครับอยู่บ้าน ห้าตันนั้นทำงานอยู่ อยู่ในเมืองนะครับยังไม่เสร็จ แต่ว่าสามตันเอามาทำงานอยู่ที่บ้านนะครับวันนี้เขาจ้างมาขุด footing นะครับ ทำ ลานจอดรถนะครับ หลังคาจอดรถอ่า footing หลังคาจอดรถรถบัสนะครับโรงเรียนอยู่ที่โรงเรียนกุตะไก้วิทยาคมนะครับ อันนี้ก็มือใหม่ครับ เพิ่งหัดขับ อันนี้ผมขุดไปก่อนแล้ว พอดีโทรศัพท์มาก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนมือขับนะครับ วันนี้ก็ทำงาน มี เอ็ม แปดห้า นะครับ ตัวใหญ่แล้วครับ คูโบต้า เอ็ม แปดห้า มาปรับพื้นที่นะครับ มันความลึกยังบ่ทันได้เลย เอาดินออกอีก
แถวนี่เนาะ พอดีเนี่ย
พอดีปะอ่ะ ลองดูความลึกนะครับ เอาโอเคโอเค ขุดคานต่อเลยเล็งให้มันตรงเด้อ โอ้ย ฝุ่นครับ ต้องมาอยู่เหนือลม น่าจะประมาณอีก สองสาม วันนะครับ บุ้งกีตัวใหญ่มาก็จะได้เข้างานวิ่งดินนะครับเพราะมีลูกค้ามาสั่งแล้ว เจ้าหนึ่งละอยากได้ห้าสิบเที่ยว เราก็เสร็จงานในเมืองก็มา ลุยงานที่บ้านต่อนะครับ เอ็ม แปดห้า นะครับตัดโพน ฮะ เอา แก้ปัญหาหน่อยดิคิดดู <laughs> ไอ หมุนล้อให้มันหันมาพี่ก่อน ระวังเด้อลักเราล้มเลย ให้ล้อมาท่านี้เอา อืม เอาใบมีดขึ้นใบมีดขึ้นใบมีด เยี่ยมลักบ่ เรียบร้อย จักบุรุ มาเลยมาเลยกลับไปเลย เอาเด้ ละ เออเอาขวางเดินหน้ามา มาพี่ โอ้ย เล็งให้มันตรงอืม บ่เลิกโพดแล้วบ่ฮะ มันเลิกโพด เอาตัวพุ่นไปเลยเออ ดึงไปฮอดตีนแล้วก็แล่นหนีแล้วมันนี่ เขาออกไปทางนอกขุดหลุมเลย ดึงไปเรื่อยๆจนฮอดตีนปุ๊บแล้วก็ย่างออก ไปขุดอยู่ข้างนอกวันนี้ฮะ โอ้แดดก็ร้อนครับ ขุดตอหม้อขุดคานด้วยนะครับ เสร็จสับ อ่าโอเคครับท่านผู้ชมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแดดมันร้อนครับ เดี๋ยวหาหมวกมาใส่ก่อน ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ